มีผู้ช่วยนะ ไปซื้อหิซื้อดินกันมาค่ะ ซื้อไปจากโลส ไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะ ให้ดูแค่นี้ละค่ะ <laughs> แล้วมีผู้ช่วย วันนี้เมียเจ็บหลังนะ ปวดหลังมากค่ะ ยกไม่ได้ เลยให้สามีช่วย เดี๋ยวจะมาปลูกดอกไม้ใส่กระถางค่ะ ซื้อมาครั้งที่แล้วนี่ก็ ไม่พอเลยต้องไปเอามาอีก วันนี้อากาศหนาวนะคะ อากาศเย็น ยังจะต้องปลูกดอกไม้ยังปลูกไม่เสร็จ ส่วนอันนี้เป็นต้นพริกที่เกดเพาะไว้นะคะ แล้วก็มีมะเขือยาวแล้วก็มะเขือเปราะด้วยนะ เพิ่งจะโตได้เท่านี้ละค่ะ เกดไม่ได้เอาออกข้างนอกนะคะ เพราะว่าอากาศยังไม่ดี ก็ยังไม่โตเต็มที่ก็เลยยังไม่อยากเอาออกไปนะคะ นี่ก็เป็นใบแมงรักนะคะ ต้นใบแมงรักก็ยังไม่โตนะคะ ก็ตายไปตั้งเยอะนะคะ นี่ก็มะเขือนะคะ นี่ก็โตได้เท่านี้ละค่ะ ยังไม่ไม่สามารถที่จะเอาออกไปข้างนอกได้ ถ้าเอาออกไปนี่ก็คงจะเดี้ยงหมดละค่ะ เพราะว่าลมแรงมากๆนะคะ ในแต่ละวันข้างนอกอ่ะ นี่เขาก็ รอจนกว่าเขาจะแข็งแรงดีนะคะ ให้อากาศดีขึ้นมากกว่านี้เกดถึงจะเอาออกไปค่ะ นี่เกดก็ไปได้ กระถางมาใบหนึ่งนะคะ ได้กระถางใหม่มาใบหนึ่งใบนี้ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนี่แหละค่ะ แล้วก็ได้ดอกไม้มาสองต้น อันนี้เป็นดอกเดซี่นะคะ ดอกเขาจะเป็นสีขาวนะคะ แล้วเขาก็จะโตกว่านี้นะ อันนี้ก็ยังต้นเล็กอยู่ กระถางนี้ก็สี่เหรียญกว่านะคะ เนี่ยสี่เหรียญสี่สิบแปดเซนนะคะ สิบร้อยสามสิบห้าบาทประมาณนี้แหละค่ะนะคะ ประมาณร้อยสามสิบห้าบาทต่อต้นหนึ่งนะคะ ก็แพงนะ <laughs> ที่โลสนะพวกต้นไม้ดอกไม้พวกนี้เนี่ยจะแพงมากเลยนะคะ แต่เวลาเขาโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะสวยนะคะ ดอกเขาจะเป็นพุ่มออกมาสวยเดซี่นะคะ แล้วก็ได้ปุ๋ยนะคะ อันนี้เป็น Miracle Gro ปุ๋ยนี่ก็ สิบสาม เหรียญกว่านะคะ เกือบ สิบสี่ เหรียญ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆค่ะ ส่วนอันนี้เป็นต้นพริกกับต้นมะเขือที่เกดซื้อมายังไม่ได้ปลูกนะคะ ในสวนยังไม่ได้ลงมือปลูกอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยสภาพอากาศนี่แหละค่ะ ก็ยังคง ไม่เอื้ออำนวยนะคะ ก็รออีกนะคะ ต้องรอ อันนี้เป็นบิโกเนียนะคะ ดอกบิโกเนียที่เกดซื้อมาแล้วก็เพิ่งจะปลูกเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้ก็ปลูกไป หน้าบ้านนะคะสำหรับหน้าบ้าน ก็ยังไม่ได้ปลูกเยอะนะคะ ตอนนี้ ลูกแพรลูกเล็กๆกำลังออกให้เราได้เห็นนะคะเพื่อนๆเห็นไหม ลูกแพรติดติดเยอะนะคะ ปีนี้น่ะ ดอกเขาเต็มต้นนะคะ ตอนที่เกดถ่ายให้ดูเนาะตอนนี้เขาก็เริ่มมีลูกเล็กๆออกมาแล้วนะคะ ก็เห็นเนี่ยเยอะเลยนะคะ ทั้งสองต้นเลยนะคะ ปีนี้คาดว่าน่าจะได้เอ่อน่าจะได้เก็บทานอยู่นะคะ ปีนี้ก็ดีใจนะคะ <laughs> เพราะว่าปีที่แล้วนี่ไม่ได้เลยนะคะ ติดนะคะ ติดลูกเนื่องจากว่าช่วงที่เขาเป็นดอกคือโชคดีหน่อยถึงจะมีลมแรงนะคะ แต่ว่าไม่มีฟรอสต์นะคะ ก็คือน้ำค้างแข็งไม่โดนนะคะ ก็เลยคือรอดมาได้นะคะ เพื่อนๆรอดมาได้เยอะเลยนะคะ ก็เป็นอันชื่นอกชื่นใจนะคะ ปีนี้ <laughs> ก็พาชมนะคะ เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์นี้ก็คงจะโตขึ้นกว่านี้เยอะนะคะเพื่อนๆต้นนี้ก็เต็มเลยนะคะ โอ้สามีเขามาเห็นนะคะเขาโอ้โหดีใจเขาบอกว่าเธอเห็นลูกแพรไหมว่างั้นเต็มต้นเลยเขาบอก <laughs> เดี๋ยวก็เลยบอกว่าฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วฉันเห็นก่อนเธออีกคิดว่าเออคือลูกเขาเยอะนะคะปีนี้ โอ้ ชื่นใจชื่นใจนะคะ อันนี้เป็นต้นเชอรี่นะดอกเชอรี่นะเนี่ย เนี่ยสามีเพิ่งจะปลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะปีนี้ก็คาดว่าจะติดลูกให้ได้ชิมอยู่นะสองสามลูกนะคิดว่านะคาดว่าค่ะเนี่ยเพราะว่าเขาก็มีดอกเยอะอยู่นะคะลุ้นกันนะคะว่าจะได้ชิมหรือเปล่านะ และนี่ก็เป็นกระเทียมนะคะเพื่อนๆโตมากแล้วเห็นไหมคะโอ้สวยงามเลยทีเดียวนะคะต้นโตมากแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหม น่าพอใจมากนะคะ สวยงามนะคะต้นเขาอุดมสมบูรณ์นะต้นเขาสมบูรณ์เกดก็ถอนหญ้าออกไปบ้างเดี๋ยวไว้วันไหนอากาศดีๆก็จะมาถอนหญ้าอีกนะคะ ส่วนสองแปลงนี้ไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่นะคะแต่ก็โอเคนะคะเราก็ได้เรียนรู้ว่าพันธุ์อะไรที่สามารถอยู่ได้แบบเออ อยู่ได้แบบทนทนสภาพอากาศหนาวได้ดีนะนะคะ เนี่ย ก็ถือว่าเขาอยู่ได้นะคะว่าเขาอยู่ได้ ตรงนี้ไถไว้ก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะคะเพื่อนๆ โอ้ยเหนื่อยกับสภาพอากาศนะคะเพราะว่าไม่เอื้ออำนวยเดี๋ยวก็เลยยังปลูกอะไรไม่ได้สักทีนะคะ ลูกเจ้านกโรบินนะคะเนี่ย ลูกเจ้านกโรบินสี่ตัวเห็นไหมไข่สี่ใบเขาก็เอ่อแตกออกมาทั้งสี่ใบก็ได้สี่ตัวเลยนะคะ เฮ้ย น่ารักมากเลยนะคะ แม่เขาก็บินป้วนเปี้ยนอยู่นี่แหละค่ะ แต่เก็บมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ จะได้ยินเสียงเขาร้องอยู่นะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมได้ยินเสียงเพราะว่าเหมือนกับว่าเรามา <laughs> มาไอ รังควานเขานะคะ ไม่ได้มารังควานนะแค่อยากเห็นเฉยๆเนี่ยได้ยินไหมเสียงแม่ของเขาอ่ะ แม่ของเขาก็บินอยู่แถวนี้แหละค่ะ บินอยู่แถวนี้โอ้ยน่ารักมาก รออาหารจากแม่ใช่ไหม วันนี้อากาศเย็น วันนี้อากาศหนาวเย็นเนาะก็อยู่ในรังยังบินไม่ได้เลยนะ ก็ยังบินไม่ได้ค่ะ เพราะว่ายังตัวเล็กอยู่มากนะคะ เนี่ยก็อยู่อย่างนี้กันนะคะ เนี่ยเห็นไหม <laughs> อันนี้เป็นไฟอยู่หน้าอาคารหลังเล็กที่เก็บอของของเกดนะคะ เก็บพวก ของใช้สำหรับในสวนต่างๆเลยละค่ะ เต็มในอาคารเนี่ยรกมากไม่อยากเปิดนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะเขาก็อยู่สัตว์ต่างๆนะคะ มาอาศัยอยู่แถวนี้เยอะค่ะนะคะ เยอะ โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารักเออให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆโอ้ น่ารักมาก แม่ของเขาเอาอาหารมาป้อนลูกเขาแล้ว เนี่ยนะไปแล้วไปแล้ว นะ บินไปเกาะที่ต้น เกาลัดนะคะ นั่นแหละแม่ของเขาแหละ No. ส่วนอันนี้เป็นคลิปในวันที่สิบตอนเย็นนะคะ อันนี้เป็นน้องหมาของบอสนะคะ ชื่อพีนัท พอดีว่าบอสอยากจะเก็บต้นฟันสิงโตนะคะ เก็บผักป่าในทุ่งหญ้านี่แหละนะคะ ก็เลยตามมานะคะ ก็เป็นทุ่งหญ้าหลังบ้านของเกดเองนะคะ ก็เป็นพื้นที่ของเราให้เขาปลูกหญ้านะคะ คือบอสเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับผักป่าทุกชนิดนะคะ แกนำไปทำอาหารสไตล์เกาหลีของแกนั่นแหละนะคะ
Peanut, where'd he go?
Peanut going home นิกกี้ <laughs> เออ
Nikki.
นิกกี้ stay.
I'll wave him over later.
<laughs> Yeah. Whenever. This is gonna take you long time, Mama, to clean that up.
I know.
<laughs> Enjoy cleaning.
Oh, what?
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันห่างไกลจากโควิดนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ